ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงเรียกจากจิตวิญญาณภายในของเธอ จากคราวที่แล้วที่ได้คุยกับเธอเรื่องการใช้เปลวไฟสีม่วงในการล้างคำสาปแฝง วันนี้เราจะมานั่งสมาธิด้วยเปลวไฟสีม่วงเพื่อปลดปล่อยทั้งคำสาปแฝงและพันธกรรมอื่นๆพร้อมกันไปเลย เพื่อให้เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ผมควรทำสมาธินี้กี่วันครับ ฉันขอแนะนำว่าเธอควรทำสมาธินี้ติดต่อกันอย่างน้อยเจ็ดวัน เธอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เพราะการจะชำระสิ่งที่ฝังแฝงอยู่ในจิตใต้สำนึกมันต้องใช้เวลา ถ้าจะให้ดีฉันแนะนำให้เธอทำ ยี่สิบเอ็ด วันไปเลย เพราะสมาธินี้ก็ใช้เวลาแค่สิบนาทีเอง การทำสมาธินี้จะเริ่มจากการขอขมากรรมเพื่อให้ง่ายในการชำระล้างพันธกรรมทั้งหลาย เรามาเริ่มกันเลย บัดนี้ ขอเธอน้อมจิตลงอย่างถ่อมตน และกล่าวกับตนเองในใจ หรือออกเสียงเบาๆตามฉัน ข้าพเจ้าขอขมาต่อกรรมทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินต่อสรรพชีวิต ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ทั้งในชาตินี้และทุกภพชาติที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเคยทำร้ายเคยละเลยเคยกล่าววาจาอันเป็นพิษ ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยความหลงด้วยอัตตาด้วยความไม่เข้าใจ หากสิ่งใดนั้นยังผูกไว้เป็นกรรมผูกไว้เป็นความทุกข์ ข้าพเจ้าขอ อโหสิกรรม ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ในวันนี้ ขอให้ทุกดวงจิต ที่ข้าพเจ้าเคยทำให้เจ็บปวด จงได้รับการเยียวยา และเป็นอิสระจากการผูกพันทางกรรมนั้น และในเวลาเดียวกัน ข้าพเจ้าก็ให้อภัยทุกดวงจิตที่เคยได้ล่วงเกินข้าพเจ้า และสุดท้าย ข้าพเจ้าให้อภัยตนเอง ข้าพเจ้าให้อภัยความไม่รู้ของตนในวันนั้น ข้าพเจ้าขอรับความรัก น้อมรับความเมตตา คืนความบริสุทธิ์สู่ใจตนเองในวันนี้ อโหสิ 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 หลับตาลงอย่างอ่อนโยน ขั้นตอนนี้ให้เราสร้างเกราะแห่งแสงก่อน เพื่อป้องกันพลังงานที่อาจจะมาแทรกตอนที่เราทำสมาธิ จินตนาการเห็นแสงสีทองลอยออกมาจากกลางใจ สร้างวงกลมขนาดใหญ่กว่าร่างกาย ล้อมร่างกายเป็นสาม ชั้น แล้วกล่าวว่า ขอเกราะแสงสีทองนี้ ปกป้องฉันจากอันตรายทั้งปวง หายใจเข้าลึก และผ่อนออกยาว หายใจเข้าครั้งที่สอง และผ่อนออกยาวๆ หายใจเข้าครั้งที่สาม และผ่อนออกยาวๆ แล้วค่อยๆวางใจลงในห้วงความว่าง บัดนี้ จงกล่าวในใจหรือเบาๆว่า ข้าขออัญเชิญเปลวไฟสีม่วงแห่งการแปลงสภาพ ให้หลั่งไหลผ่านร่างกายจิตใจและวิญญาณของข้า ขอให้เพลิงศักดิ์สิทธิ์นี้เผาผลาญทุกความกลัวความเจ็บปวดและพันธกรรมทั้งหลาย คืนข้าสู่ความบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้ ขณะนั้น จินตนาการว่า แสงสีม่วงไหลลงมาจากจักรวาล เข้าไปในร่างกายจนทั่วทุกอณูเซลล์ จากนั้นแสงสีม่วงก็กลายเป็นเพลิงสีม่วงกำลังลุกไหวช้าๆรอบตัวเจ้า ล้อมรอบร่างกายเหมือนเปลวไฟอ่อนโยนแต่ทรงพลัง เพลิงนั้นไม่ร้อน แต่เบาเย็น มันชำระพลังงานเก่าพันธะเก่าความคิดเก่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ให้ละลายลงไปในแสง หากมีใครหรือเหตุการณ์ใดที่เจ้าแบกไว้ในใจ ให้นำสิ่งนั้นมาไว้กลางเปลวไฟ ปล่อยให้มันถูกชำระ ด้วยการให้อภัยและการปล่อยวาง ข้าขอถอนคำสาปแฝงทั้งปวงคำพูดอัปมงคลทั้งหลายความเชื่อทั้งหลายที่มาจากคนอื่นที่จำกัดความสามารถของข้า ข้าขอฟื้นคืนพลังชีวิตพลังอำนาจที่แท้จริงแก่ตนเอง ข้าขอเป็นอิสระจากพันธกรรมความเชื่อ และคำสาปใดๆทั้งปวง ขอให้เปลวไฟสีม่วงแปรเปลี่ยนทุกสิ่งเป็นแสงสว่าง และข้าขอมีชีวิตด้วยหัวใจที่เบาบริสุทธิ์และเป็นอิสระ ต่อไปเราจะอยู่กับเปลวไฟสีม่วงอีกห้า นาที ถ้าเธอมีสิ่งที่ติดค้างไม่ว่า จะเรื่องการเงินความรักความสัมพันธ์ต่างๆ ก็โยนมันเข้าไปเปลวไฟสีม่วงให้สลายแปรสภาพ ถ้ามีความรู้สึกใดเกิดขึ้นก็ดูเฉยๆปล่อยให้ไฟสีม่วงชำระล้างไป หลังจากที่ถอนพันธกรรมแล้วเปลวไฟสีม่วงก็สลายไป ขั้นตอนสุดท้ายคือให้เราปิดร่างกายด้วยแสงสีทอง ปกป้องพลังงานของเราไว้ จากนี้ให้เราจินตนาการว่ามีแสงสีทองอันอ่อนโยนไหลลงมาจากจักรวาล เข้าไปในร่างกายทุกอนูเซลล์ เราก็จะกล่าว บทภาวนาโปรแกรมชีวิตใหม่ ฉันคือผู้เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ฉันขอฟื้นคืนพลังอำนาจที่แท้จริงของฉัน ฉันคู่ควรกับความรักความมั่งคั่งความสำเร็จและความสุข ฉันคือผู้เลือกทางชีวิตด้วยหัวใจที่เบาและตื่นรู้ ฉันสร้างชีวิตใหม่ด้วยความรักความเมตตาและปัญญา ขอให้ความรักความดีงาม และความมั่งคั่งไหลมาสู่ฉัน ตั้งแต่บัดนี้และตลอดไป ขอบคุณ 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 และเราจะจบด้วยการแผ่เมตตาสั้นๆ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุขปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขปลอดภัย ปราศจากทุกภัยทั้งปวง ขอความรักความเมตตาจงแผ่ไพศาลไม่มีประมาณ ขอแสงสว่างความรักและปัญญา จงสถิตอยู่ในใจเธอทุกย่างก้าว